อันนี้โครงการที่ไหนนะ
สามค่ะอันนี้ใช่ใช่
ที่สามแล้ว แล้วจะเขียนว่าอะไรเนี่ย ยกแปลงอะไรไหม
ยกแปลงร้อยตารางวาหกหมื่นเก้า
เฮ้ยราคานี้นะ
ใช่ ราคานี้เลยค่ะ
สดได้ป่ะ
สดได้ผ่อนได้
สดได้ผ่อนได้
สำหรับลูกค้าเนาะที่หนูอยากจัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ให้ลูกค้าใช่
เหรอ อ่าอ่า
พี่พี่อึงอย่างนี้ เราจัดไปเลยจุกจุก
เอาไง
หกหมื่นเก้า
อ่า
ลูกค้าแบบไม่อยากเอาเงินก้อนมาอย่างนี้เนาะแบบอยากอืมผ่อนได้ไหม
อ่า
เราให้เลยค่ะ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือน
สิบสองเดือน
ใช่
ปีหนึ่งได้ปะล่ะ
เอ๊ะ
<laughs> อันนี้โครงการที่สามแล้วหนึ่งสองอ่ะ
ใช่ค่ะ หนึ่งสองหมดไปแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งสองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แรกหมดเต็ม
สองโครงการเลยนะ
ใช่ใช่
อันนี้เปิดโครงการใหม่
ใช่ค่ะโครงการใหม่
โอ้ยแล้วจะเอาเงินไว้นังหนา โอ้โห
มาก็ช้า
อ่ะ
รอตั้งนานเนี่ย โอ้โห
นี่บอกตรงเลยออกจากยุทธยามาเส้นสายเอเชียรถ
รถติด
โห ยาวเป็นหางว่าวเลยแล้วก็เจอ อ่ะอ่ะนั่นแหละแถวแถวนั้นน่ะแถวอะไรนะ
แถวอ่าพรหมบุรี
เออ เหลือ
เรือนจำ
เหลือไม่กี่ช่อง โอ้โห ปวดแข้งปวดขาหมดเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว
ช่วงนี้ช่วงเทศกาลอันเนี้ยถือว่าเราปีใหม่ให้ลูกค้าด้วยพี่อึ่งคือแบบว่าคืออย่างที่บอกอะค่ะ ราคาเนี้ย ลูกค้าที่เงินน้อยก็สามารถจับต้องได้เนาะใช่
อืมอืม
คือราคามันไม่ได้สูงมากค่ะ ถ้าซื้อซื้อแปลงใหญ่อย่างเงี้ยเราลดราคาให้อยู่แล้วค่ะคือให้มาคุยให้โทรมาคุยกันก่อนเนาะ
อื ม เออหรือใครอันนั้นก็วิ่งมารถมาดูเลยนัดหมายกัน
จ้ะ ค่ะ ใช่
อ่ะ เดี๋ยว เขียนก่อนอ่ะเดี๋ยวดูคลิปเต็มๆดีกว่านะ
ฮะแน่สนใจแล้วใช่ไหมสนใจทำไงรู้ไหมนอกจากพิมพ์ไม่เอานะไม่เอาพิมพ์ มันตอบไม่ทันทีมงานหยุดปีใหม่กันหมดแล้วนะครับผมไม่มีใครตอบนะครับ นี่ทำไงนี่ผมขึ้นป้าย ผมขึ้นป้ายนะนะทำยังไงครับผมติดต่อเองเลยครับนะ ไปหาพี่ต่ายเลยครับผมอ่ามีแล้วนะ มีช่องทางแล้วนะอ่ามีมีช่องแล้วนะ ไม่พิมพ์แล้วนะ ไม่พิมพ์แล้วนะ โอเคครับ